ปะ เฮ้ยกลับ
ตามันเป็นไรเฮ้ย
โอ้ตาถลนเนี่ยจะ
เฮ้ยยังไม่ได้กินมึงยังเป็นขนาดนี้เลย
เฮ้ย
ไม่
กินอะไร
อะไร
พูดเลย ฮะ
แฟน
ก็ ที่บอกว่าจะแต่งงานอยากแต่งงานด้วยก็คือดวงใจ แล้วเขาก็เป็นคนคนเดียวกับคู่มั่นเรา
ถูกต้อง
ก็นี่ทำไมไม่บอกเราก่อนน่ะ
เขากลัวจะผิดใจกันพระเจ้าค่ะ
ถ้าเรารู้เหตุผลไปมายังไงใครมาก่อนใครเจอก่อนก็คงจะคุยกันได้ ถึงว่าสิอยากจะตายอยากจะตายอ่ะ
เอามาจากไหนเนี่ย
เอามาจากมือสนธยา
เออเอาไปคืนเลย
ทำไมอ่ะ
ตื่นมาหาไม่เจอได้หาวแต่หา
อยากหมากก็นะหาวอ่ะ
อยากกระเซ็
โถ่เอ้ย
คืนมาเลย
ขอโทษนะ เอากลับไปก่อนเลยทีหลังมีอะไรให้บอกไว้ก่อนได้ไหม
ใครเขาจะไปพูดเรื่องแบบนี้
แล้วเนี่ย เกือบเสียเพื่อนแล้วจะได้กลับหรือเปล่าไม่รู้เลย
มันอาจจะตายอยู่ที่ทั้งหมดแล้วไม่ได้กลับแผ่นดินแล้วฝ่าบาท
พระองค์เพคะ
เวียงฟ้า ยังมีหน้ามาหาเราอีกเหรอฮะเธอกล้าหลอกเราจับตัวเรามาติดคุกเอาสิได้เวลาจะไปตัดหัวใช่ไหมฉันไม่กลัวตายอยู่แล้วอยากตัดใช่ไหมไอ้ยืดไอ้ยอดไปก่อนเลย
ไม่ไปก่อนล่ะ
ก็ตายก่อนไง
ไม่เอาหรอก
ไม่ได้มาจับไปตัดหัวทั้งนั้นแหละเพคะแต่ที่หม่อมฉันเวียงฟ้ามาในวันนี้เพราะว่าจะมาปล่อยทุกคนกลับแผ่นดินไงเพคะ
คนเราลิ้นไม่มีกระดูกพูดอะไรก็พูดได้เชื่อได้จริงเปล่า
ก็เชื่อได้นะสิ
ถ้าเชื่อแล้วก็เปิดประตูก่อนสิ
เอาก็เดี๋ยวก็
ประตูคุกปิดอยู่ออกไงอ่ะ
เปิด
ก็ไขประตูก่อนสิ
ถามอยู่นั่นแหละ
ไข
ถามอยู่นั่นแหละก็ แม่ก็เดี๋ยวจะเปิดอยู่เนี่ยก็มัวแต่พูดพูดก็จะไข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 อยู่เนี่ย
องค์หญิง ทำอะไร
เปิดประตูไง
อันนั้นกุญแจห้องน้ำ
เดี๋ยวเขาเพิ่งไขและไอ้นั่นออกรับรางวัลได้ยังไงตรงนู้นเนี่ยนะ
รีบตามมาเร็วฉันออกมาได้แล้ว
มึงออกไปตอนไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวปล่อยจริงนะปลุกเพื่อนก่อน ค่อยว่ากันขอบใจนะ
ตื่นแล้วเพื่อนตื่น
กุญแจอยู่ไหนกุญแจ
เฮ้ย สนธยาไปเร็ว
โอ้โห
เร็วมึงจะนอนจะตี
รอก่อนรอก่อน
3 แล้วไงล่ะเฮ้ย
เร็วๆเพคะเดี๋ยวทหารตามมา
ไปเร็ว
สนธยา
พรุ่งนี้มีอีเวนต์อีกตื่น
ตื่นก่อน เฮ้ย
แต่กับคนอื่นมึงก็ไม่เล่น
มึงมาปลุกมันสิ
เอาจะเล่น
สนธยาไปสิปลุกเพื่อนก่อนแล้วมึงไปหอบอะไรมาใครมาเยี่ยมมึงวะ
ไอ้นี่ไง
อะไรนี่ไง
อะไร
อะไรอ่ะ
แบน
นึกว่ามีอะไรหยิบมา
เฮ้ย
ทหารมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สนธยายังไง
กูเรียกตั้งนานไม่ตื่น
มึงเล่นกับคนอื่นมั่งเอ้า
ไปหนีก่อน
ไปไหน
แล้วตื่นมาตื่นเลยเอากินแบน
เอ้ย
ไม่เอานั่นใครเหยียบมันอะ
ใครเหยียบอะไรล่ะ
แบน
แบรนด์ไม่ใช่แบน
ไปไหน
มีคนมาช่วยกลับบ้านกลับเมืองแล้วไป
ตายแล้วตายอยู่นี่แหละไม่กลับ
ไป กลับบ้าน
กลับ
มีคนมาช่วยแล้วเขาเปิดประตู
รอก่อนรอก่อน
เนี่ยเดี๋ยวคนมาเห็นแล้วไม่ได้กลับบ้านนะ
รีบกลับ
ไปดิไป
ไปตายบ้านเรา
เดี๋ยวก่อน เรียกดวงใจก่อน
เออไปเรียกจ้ะ
ไปดวงใจ
ไปเร็ว
กลับบ้านแล้วเถอะ
ไป เฮ้ยกลับ
ตามันเป็นไรเฮ้ย
โอ้ตาถลนเนี่ยจะ
เฮ้ยยังไม่ได้กินมึงยังเป็นขนาดนี้เลย
กินอะไร
อะไรอ่ะ
ดวงใจ
อ้าว
เป็นอะไรอ่ะ
ตามัน
สนธยา
ดวงใจ
เป็นไรไปแล้ว
เอ้าโอ้โหไปใหญ่แล้วเนี่ย
ดวงใจ
เดี๋ยวก่อนนะ
หาที่หา
จะได้ไปไหมจ๊ะ
เฮ้ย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 มันอยู่ตรงที่ไหนเล่า
อย่าก้มไปเยอะเดี๋ยวหลับ
ดวงใจอ่ะ
อะไรเล่า
ดวงใจดวงใจ ดวงใจ
มาเปิดอะไรอันนี้กล่องดวงใจกู
นี่
ดวงใจหนีไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หนีนี่ดวงใจมึงอยู่นี่ กลับด้าน
ไปไหน
หนีหนีหนีไป ทางไหนทางไหนตามทางเลยเฮ้ยเร็ว
พาราชบุตรหนีไปก่อน กูอยากตาย
เย้
ปล่อยกูเลยกูอยากตาย ยอดไป